สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ พามาเบิ่งบักม่วงใหญ่ นี่พี่น้อง ใหญ่บ่ ประมาณ สามขีดพี่น้องเอ๋ย กินส้มจ้า เอากินหมากน้อยก่อน พี่น้องเอ๋ย ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องถามข่าวถามข่าว สอบถามกันเข้ามา <laughs> กำลังแรงใจ ยายหนิง ใส่น้ำปลาร้าพี่น้องจ้ะ แดดก็ดี แซ่บ เสียงเพลง มาเริ่มตึมต่ำ อาบน้ำ มีอ่องผ้า สองตัว เสื้อผ้าเต็มกระเป๋าพี่น้องจ้ะ ยองแห้งแล้วอาบก็ใส่คือก่อน <laughs> เดี๋ยวจ้ะ เงียบ มื้ออื่น สิบห้า เขาเจ้าก็กลับ สู่งานสู่การต่อ ยายหนิงอยู่บ้านผู้เดียว พ่อออกไปนา ซื้ออั่น ปลาเค็งแม่พี่น้อง ปลาเค็งปลาหมอเนาะ ไปปล่อย อืมมาเหรอ ขับซาเล้งได้ แซ่บพี่น้องจ้า เปรี้ยวหวาน น้ำปลาร้าข้าวคั่ว อืมอืม เอาไปพักกินมันไง เล่นคีย์บอร์ด เล่นพิณโอ้ย เอาเขาก็ขึ้นมาปะล่ะ ครับ ลองหมักไงแล้วป่ะเนี่ย ปลูกปีเดียวพี่น้อง แดงจักรพรรดิ เออ คน หันไปพี่น้องเบิ่ง อืม
มันก็กินน้อยแม่แม่มันปวดเว้ย
เฮ้ย อืม
นิ้ง นิ้งนิ้ง
ยัง นิ้งกินบักม่วง
ฮะ
ถ่ายคลิปอยู่กินบักม่วง
เดี๋ยวก็
อัดคลิปอยู่กินบักม่วงจ้า
ฮะ
อัดคลิปกินบักม่วงจ้า
ผู้ผู้ใดกินบักม่วง
นี่มีละเอามากินถ่ายคลิป
อืม <laughs> แล้วว่าโอ้
ว่ามันคนรักบักม่วงเจ้าของเจ้า
ว่ามันคนรักบักม่วงตัวสนอง
ว่ามาพี่น้องเบิ่งอัน อยู่บ้านนี่ซะเนาะ
มันก็กินแม่น้อยใหญ่ปวดท้องสนอก แต่ผู้เฝ้าอยู่ที่ปานเป็นมดแดงเนาะ สมบ่ผสมเด้
แซ่บ
แซ่บคักนี่ล่ะนะ
ให้พี่น้องเบิ่ง
มันบ่เป็นกิโลพุ่นติ
กินสองคนประมาณเครื่องนี่แหละ คิดว่า
ท่านเข้าแกนไป
เข้าแล้ว เราไปข้างนอกมาพี่น้อง เราวานคนรักบักม่วงเรา มาซีมเบิง
ยังบ่ทันได้เป็นฮอดมันเป็ดแม่นบ่
มันอันนี้แล้ว
ฮะ
มันมันเข้าแกนแล้ว เดี๋ยวสิเอาอัน
เข้าแกนได้ซื้อเอาเปียกเอาออกหลายๆเปียกมันน่ะบ่นั่นดอก
เดี๋ยวสิปอกให้ยอมเบิ่ง เนี่ยพ่อซีมพี่น้อง เครียดติว่านคนรักบักม่วงบ่รู้ว่าลูกเอามากินนะ
ว่าว่ารักบักม่วงขนาดนั้น ไปมาทางใดพ่อสิปิดพับปิดพับแล้วเนาะ
<laughs> สิกินข้าวติหรือจังใด
ก็
แนวกินอยู่ในตู้
เออ
มัน สิออกรสชาติ มันๆแหน่จักหน่อยเนาะพ่อ
หยัง
เนี่ย
ที่จะเบิ่งว่ามันสิใหญ่ส่ำใดซั่นนี้น่ะ หมากใหญ่มันมีอยู่สองหมากกับอยู่ทางทิศใต้ตัวเด้บัดน่ะ
อ่ะพี่น้อง
ที่นี่เบิดใหญ่แล้ว สิเบิ่งว่าถ้าเบิ่งก็นะแต่ตัว
จักแก้วดียำเปียกมันได้ จับ อยู่หน้าบ้าน เดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
หามบ่ติดบัดที่น่ะที่จะกินหมากสุกว่าที่เบิ่งหมากเต็มที่มันที่เท่าใดเกี่ยวซ้ำกับซ้ำบางทีน่ะ
อืม
บ่ได้หวัง
ร้อนมา
เจ้าบ่มี
ถ้ากินสุกมันตัวเหลือหลายหน่อยอยู่ ตัวหนึ่งมันสิซื้อจากบาทบ่แล้วพัน
ใส่
พันน่ะ
ต้นละร้อยห้าสิบตะเกียบ ซุมื้อนี้เดี๋ยวนี้นี่ ต้นละสองร้อยนี่น่ะ
มีประมาณ
ฮะ
ฮอดยี่สิบหน่วยบ่
อันไหน
ม่วงนี่เนาะ
ของพ่อซื้อมาน่ะต้นละห้าร้อยเห็นบ่น่ะ
พันหยังอ่ะ
โอ้ย คือจังเสียตัวน่ะ เห็นบ่
เขาเอิ้นหมกม่วงแอปเปิ้ล
น้ำบ่แม่น น้ำดอกไม้สีม่วงนี่คือเสียน่ะ ต้นละห้าร้อย แล้วก็แดงช้างแดง
อีกจะคำก่อนเนาะพี่น้อง
สร้างแดงนั่นสี่ร้อยห้าสิบอันนี้บ่มัน บ่มันแดงจักรพรรดิก็มันเขียวใหญ่น่ะ แต่ว่ามันถูกแดดมันมือแดงน่ะบัดมันมอที่สุกอ่ะ
มันต้องเฮ็ดจังซี่ เนี่ยเข้าไป แต่ว่ามันก็เข้าแกนแล้วล่ะ
หาก็เข้าแขนน่ะ มันโลนโลนเบิดตะกี้จนว่าได้ค่ำเนาะ
เด้อพี่น้องเอ้ย
เติมน้ำมัน
ผู้ใดอั่น
ไว้
อยากก็มาเด้อมาเด้อ
เติมน้ำมันไว้แต่ขี่ไปหันมานี่ซะดอก
แต่ว่าบักม่วงอั่นน้อย อยู่นายาก็หลายอยู่ สิออกไปเอาอยู่ เอาไปดองมันให้เขาเจ้ากินกับยาดองก็ได้
ไผ
ปาดขวนปาดขวนออกไหมพี่น้องจ้า เปลือกมันหนาอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันก็มีความ หวานๆสมๆมาละแซ่บ
ซุมมัน หมู่จะขี่ม้ายังจะได้กินบ่ได้กินโอ้ยบ่แซ่บบ่ม่วงน่ะผู้นี้ โอ้ยบ่แซ่บก็สร้างข่อยเถาะคันซั่นข่อยสิกล้าซื้อพันธุ์มาปลูกติเนาะบ่แซ่บจั่งใด ตัวผู้อื่นนี่ยึด
มักข่อยมักมันล่ะ
โอ้ยบ่เป็นได้กินดอกมันเป็นแต่แซ่บแท้เลยคนมาเห็นน่ะ มันสมซะดอกก็กินหมากสุกก็เวียงซะตัวคนวางซี่เลยน่ะ
มักไผมักมันเขาเจ้ามักในก็เขาเจ้ากิน ของเฮามันมีแล้วมันดีเนาะ บ่ได้ซื้อเนาะพี่น้อง ถ้าแม่นนั่นสั่งกิโลนี่หน่วยหนึ่งนี่ก็เกือบโลพุ่นล่ะพี่น้องถ้ามันใหญ่คักๆนะแต่ว่าเราเสียไว้ถ้ากินสุก
ไม่เกี่ยวโลแล้วเนาะ แต่บ่ายเบิ่งก็รู้จักแล้วว่ามัน โอ้บ่
ประมาณสี่ขีดละหน่วยน่ะ บ่ฮอดครึ่งโลดอก
บ่น้อยกว่าแปดขีดเด้อ เบิ่งแล้ว
ถ้ามันใหญ่เต็มที่กว่านี้ถ้ามันสิใหญ่อีกชั่วสิสุกแต่ว่าแนวนี้ก็เริ่มเหลืองแน่ คิดว่ามันสิเหิมบ่นี่
จังซั่นติไปปั๊บเก็บปั๊บไปปั๊บเก็บปั๊บเด้อ ยังหมากทางด้านทิศใต้บาดน่ะคูมันน่ะ กับอยู่ในกลางๆ
แซ่บพี่น้องน้ำจิ้มยายหนิงก็แซ่บน้ำปลาร้านัวแหม ขอบคุณทุกไลค์ทุกเม้นเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่พี่น้องติดตามรับชม ว่าสิออกกันไปนาก็ฮ้อนผู้ละมื้อถมที่ เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งกันพี่น้องจ้ากบเมืองศรีเพิ่นก็ไปปั๊มต้นบักพร้าวให้แม่เพิ่นมื้อนี้ อยู่คนละบ้าน แลงๆพุ่นละค่อยสิหาแนวกินสู่พี่สู่น้องกิน ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณพี่น้องอยู่ทั้งไกลทั้งไกลลาพี่และน้องพ้อกันคลิปใหม่จ้าสวัสดีค่ะ